อการโดยสารชานชาลาที่ 1ครับ
โอเคมาครับรถเร็วเลขที่109สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ครับ
สามตู้สุดท้าย ตู้ที่สามตอนสุดท้าย
วันนี้นายควรจะไม่ได้เมื่อไร
ถีบขึ้นเลย ถีบขึ้นเลย เป็นยังไงอาการ ไหวไหม
วันนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ เย็นถึงวันที่28เลยโอ้โห เช้ามาโอ้โหหนาวเลย ก็ใครที่อยู่บ้านนะครับมาทุกคนก็ห้ามเปิดพัดลมด้วยนะครับ408ตามเวลา201ช้า222อะไรเนี่ยนะชุมแสงช่องรถไฟทับปีด อันต่ำ4124ครับมาตั้ม
ที่นี่สายบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารที่คาส่งเจลองสายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านลามองจากขบวนรถด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1รถเร็วเที่ยวขึ้นรถที่109รับส่งไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ อยู่บนในการสารเราเสื้อสายทางที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยครับ
ทำไมรถมันเลยสถานีนะที่ไหนอยากเลยดิโอ้โห
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากบางมูลนากไปแล้วส่งไปสถานีสะพาน
ขับเร็วมา
หินปิด
ก็เลย
บางละมุงพิษณุโลกสถานไปครับ
ก็เรียกพี่มา
ซิ่งมาเลยโอ้โหเลยสถานีแล้ว เออ
201เพิ่งมา
อ่า
รถเสียเวลา
ไปนานยังไปนานยัง201ไปนานยัง
ไปแล้ว
และไอ้ไปนานยังเนี่ย
ไปแล้วไปตั้งนานแล้ว
ไอ้แล้วไอ้รถสะพานหินเนี่ยไปนานยัง
ไปแล้วตั้งนานแล้วสองขบวนไปหมดแล้ว
โอ้โห
อืม
โอ้โหแย่เลย
อืม
ตามหลังมาทัน
อืม รถเลยทหารนี่แล้วเกือบไปเลยถึงตรงวัดชัยมงคลแล้ว
ตอนนี้ไปถึงได้แล้วมั้งเนี่ยประมาณ สะพานที่มันถึงได้แล้ว
ถึงมาแล้วไป เราเลยเกือบในหานีนะครับมาทุกคน